ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมที่ น่ารักทุกท่าน ก็ยินดีเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วครับ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย ใบนี้ครับบางกลางวิ่ง บนล่างตัวเดียว ก็แบ่งปันวิ่ง 8ตัวเดียวนะวิ่ง8ตัวเดียว วิ่งบนล่าง ก็ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันนะ ต่อไปครับใบนี้ครับท่านผู้ชม ดับบนทุหลักยาทิพย์ ยาทิพย์ ก็แบ่งปันดับ6ดับตัวเดียว6ดับ6ตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็ดับ0แนวทางที่แล้วก็ดับ0สรุปแล้วก็ ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับ6ตัวเดียว ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ กัปตันนะท่านกัปตันก็ แนวทางล่างสองเที่ยว06นะ267กับ136 06แล้วก็จับคู่นะท่านจับคู่21 23 26 61 63 66 71 73 76รวม9ชุด รวม9ชุดเป็นแนวทางนะ ก็ ขอบคุณอย่างมาก ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน กัปตันนะท่านกัปตันเจ้าของข้อมูล ต่อไปครับใบนี้ครับ ทีมสร้างฝัน 2 แนวทางบนล่าง ชายโชเกียรติณรองอันพล จัน ลันนาไทย รวม1และก็2 1กับ2ก็แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง จากหลาย แนวทางนะ ต่อไปครับใบนี้ ดับหลักร้อย ดับหลักร้อย อินทร แบ่งปันดับ9ดับ6ดับ9ดับ6แบ่งปันดับ2ตัวเป็นแนวทางนะ ดับ9กับดับ6แนวทางที่แล้วก็ ดับ5ดับ8ผ่านนะ แนวทางที่แล้วดับ5ดับ8ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ9ดับ6ต่อไปครับใบนี้ ก็เป็นแนวทาง10หน่วย3ตัว10หน่วย3ตัวก็แบ่งปัน4 5 6 4 5 6นะ แนวทางที่แล้ว2 3 4แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4 5 6แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับ ลือลั่นสนั่นเมืองแนวทางล่าง เบ่งปัน58 59 52 53 78 79 72 73 88 89 82 83 38 39แล้วก็32 33 ก็แบ่งปันนะท่าน16ชุดนะ16ชุด ลือลั่นสน้่นเมือง 58 59 53 78 79 72 73 88 89 82 83 38 39 32 33ต่อไปครับใบนี้ นู๋น้ำสมาย นู๋น้ำสมาย สิบล่างสูตรใหม่ ก็แบ่งปันอดีตก็ผ่านนะอดีตก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันอีกแล้วครับท่าน แบ่งปันตัวใดครับเราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน015 015 แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง015แนวทางที่แล้วก็782แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน015ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ขวน แบ่งปันคู่96 97 98 90 2 6 2 7 2 8 2 0และก็46 47 48 40ก็แบ่งปันรวม12คู่ แบ่งปันรวม12คู่เป็นแนวทางครับ ขวนนะขวน เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ ธนากร ดับ ชุดบูน ก็ แบ่งปันดับค คู่56 89 51 37 65 98 57 53 30 50 75 97 03 52 58 54 12 02 59 87 1 2 1 2 7 1 7 7 7 0 4 0 7 5 5 4 0 2 0 6 7ครับท่าน ก็เป็นคู่ดับ2ตัวบนนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมที่น่ารัก ใบนี้ครับโขน เบ่งปันคู่ดับนะท่านคู่ดับ20ชุด 07 09 1 6 1 8 2 5 2 7 3 4 3 6 4 3 4 5 5 2 5 4 6 1 6 3 7 0 7 2 8 1 8 9 9 0 9 8ก็ขอบคุณมากครับนะ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน โขนนะดับ คู่ดับนะท่าน ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ โขนดับดับล่าง เบ่งปันดับ3นะดับ3ดับตัวเดียว3ดับ3ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยครับท่าน ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ใบนี้ก็แบ่งปันทานวิ่งตัวเดียว110หน่วยบนล่าง ก็แบ่งปัน2นะ แบ่งปัน2ตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน3แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2แบ่งปัน2 ต่อไปครับ ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็ ขวน เบ่งปันเด่น6กับ4รอง1กับ2การ9กับ5ชน ไม่มีแล้วก็จับคู่6 1 6 2 6 5 6 9 4 1 4 1แล้วก็4 2 4 5 4 9 6 1 9 6 1 5 6 2 9 6 2 9 4 1 9 4 1 5 4 2 9 4 2 5ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน อย่างเร็วทันใจครับท่าน ใบนี้ก็ควรนะควรเจ้าของแนวทาง ใบนี้ครับควรอีกหนึ่ง ชุดคู่บนล่างนะ ก็คู่2กับคู่1คู่รองก็คือคู่9แบ่งปัน2 8 2 6 2 3 2 5 1 8 1 6 1 3 1 5คู่รอง9 6 9 8 9 3 9 5ครับท่าน ก็เป็นแนวทาง คู่บนล่าง ต่อไปครับใบนี้ลือลั่นสนามเมืองล่างตรองนะ เบ่งปาน52 53 55 72 73 75 92 93 95ก็แบ่งปันรวม9ชุด แบ่งปันรวม9ชุดเป็นแนวทาง ชุดล่างตรองนะล่างตรอง ไปต่อกันเลยใบนี้ครับดับหน่วยบนแบบ2ตัว ท่านนี้ก็แบ่งปันดับแปดดับ5ดับ8แล้วก็ดับ5ดับ2ตัวเป็นแนวทางนะ ดับ8ดับ5 ต่อไปครับแนวทางใหม่ครับ Wut แบ่งปันแนวทางล่าง ก็แบ่งปัน235 235แนวทางที่แล้วก็891แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน235แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง ก็แนวทางที่แล้ว891 1,001แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน235แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทางนะ ต่อไปครับใบนี้รอสน110หน่วย110หน่วยแบบ5ตัวนะ แบ่งปัน90123 90123ก็แบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทาง110หน่วย110หน่วย ไปต่อกันเลยใบนี้ครับสกายใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ ก็สรุปแล้วก็แนวทางที่แล้วแบ่งปัน16,000แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน38แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3แล้วก็8นะ ก็แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับใบนี้ก็แบ่งปันทานโบนแบบวิ่ง3ตัว แนวทางใหม่นี่ครับ789 789นะ ก็ แบ่งปันวิ่ง3ตัวเป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน1 2 3 1,300แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7 8 9นะ7 8 9ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ไปต่อกันเลยใบนี้ครับมหาโชติ เน้นล่างกลับตัว โดยครับ92 94 96การ93 92 94 96การ93ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ท่านผู้ชมก็วันนี้วันที่23แล้วครับท่าน ก็ยินดีนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116นะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วย และก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะต่อไปครับท่านใบนี้ ก็ แบ่งปันแนวทางครบบน7ตัวแล้วก็จับชุดด้วย จากฝั่งซ้ายไปขวา จากฝั่งซ้ายไปขวา0 4 6 7 8 1 3 6ตัวนะท่าน0 4 6 7 8 1แค่6ตัวนะ ทีนี้จับชุดนะจับชุด0 4 6 0 4 7 0 4 8 0 4 1 0 6 7 4 6 7 4 6 8 4 6 1 4 7 8 4 7 1 0 6 8 0 6 1 0 7 8 0 7 1 0 8 1 4 8 1 6 7 8 6 7 1 6 8 1 7 8 1ครับท่าน รวมชุดครบบน6ตัว ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ฟ้าหลานฝูนคนละฝันนะใบนี้ หลักร้อยดับเหลือเด่นนะหลักร้อยดับเหลือเด่น ก็แบ่งปัน เหลือ2 1 2 3 8คัดแล้วเหลือ38 เหลือ38นะท่าน ก็คัด12ออก ไปก็เหลือแค่38นะ แนวทางที่แล้วก็379แนวทางใหม่นี้ก็1238ก็ชอบ3กับ8ครับผม ก็ขอบคุณแนวทางนะ ใบนี้ครับท่านเจ้าสัวดับบนตัวเดียว5นะ เจ้าสัวดับตัวเดียวบน ดับบนตัวเดียว5ก็ขอบคุณมากครับ ใบนี้จับคู่2ตัว1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7ครับท่าน ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ใบนี้ก็แบ่งปันท่านวิ่ง2ตัว ก็วิ่ง8 9นะ8 9แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ สรุปแล้วก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน8 9วิ่ง110หน่อยนะ วิ่งบนนะ8 9แนวทางที่แล้ว8 9หลุดนะ แนวทางที่แล้วก็หลุด ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ หน่วยบนใบที่4นะท่าน ท่านนี้ก็แบ่งปันนะท่านหน่วยบนแบบ3ตัว7 8 9นะ7 8 9แนวทางที่แล้ว4 5 6แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7 8 9นะ3ตัว แนวทางที่แล้วก็ผ่าน6ใบนี้ครับอิ่มนะอินแบ่งปันล่าง4ตัว ก็แบ่งปัน7 8 7 8 1 2 1 7 8 2นะ ก็แบ่งปันวิ่ง4ตัวล่าง1 7 8 2 4ตัวแนวทางที่แล้ว6 2 1 3แนวทางที่แล้วก็ผ่าน2 ผ่าน1แนวทางใหม่นี้ครับ7 8 1 2ใบนี้ครับดับ10หน่วยบนท่านนาคิโนะนะท่านใบนี้ก็เป็นแนวทาง ที่แล้วนะแบ่งปันดับ 7ตัวเดียวสรุปแล้วก็พัน สรุปแล้วพันครับนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับดับตัวใดเราไปชมกันเลย เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ5ตัวเดียวนะดับ10หน่วยบน แบ่งปันดับ5ตัวเดียวเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอขอบคุณอย่างมากจริงๆต่อไปครับใบนี้ท่านนี้ก็แบ่งปัน6คู่6 6 6 7 6 8 5 7 5 8 6 4 6 6 6 7 6 8 5 7 5 8 6 4ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเราเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม